คุณตีก่อนมาสมัครงานนี่ทำอะไรมาก่อน
อ๋อผมขี้มาครับไม่รู้กินอะไรมา ท้องเสีย
ไม่ใช่หมายถึงว่าผ่านงานอะไรมาบ้าง
อ๋อแล้วหัวหน้าก็ไม่บอกผมผ่านมาสองงานครับ เมื่อเช้างานบวชตอนบ่ายนี้ผ่านมาเมื่อกี้เลยงานแต่งครับหัวหน้า ใช่ไหมครับ
คุณคิดว่าอะไรคือจุดแข็งของคุณ
ผมมีอยู่จุดหนึ่งครับ
อ่ะงั้นผมขอดูหน่อย
มันจะดีเหรอครับ
ก็ไม่เท่าไหร่นะ แล้วทำไมมาสมัครงานที่นี่
ที่อื่นไม่รับครับ
ถ้างั้นผมว่าชาติหน้าคุณคงจะได้ท
พูดจริงเหรอครับงั้นผมขอช่วงเช้านะครับ เพราะตอนบ่ายผมไม่ว่าง
ำทำไมอ่ะ
เพราะผู้หญิงที่ผมชอบอ่ะบอกผมว่าจะแต่งงานกับผมชาติหน้าตอนบ่ายๆครับผม
อืมคุณพร้อมไหม
พร้อมทำงานเลยครับ
อืมพร้อมโดนทีบ